สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ วันนี้มาชมนะครับวิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านนะครับ หลังจากที่ได้ปลาตะหลังมานะครับ เดี๋ยวเอามาทำเค็มกับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมนะครับว่าปลาทำเค็มจะทำยังไงโอเค มาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับ ไป ก็เดี๋ยวมาทำปลาเค็มนะครับท่านผู้ชมนี่ปลาพองแช่ไว้ก็เดี๋ยว ครับเดี๋ยวมาชมนะครับวิธีการผ่าปลาเค็ม ทำปลาเค็ม ดองไว้1คืนนะครับ เดี๋ยวมาชมเลยมานะครับ ก็ เราแช่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาผ่า ครับก็ดีก็ได้ ผ่าจุดนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็ นะครับวิธีทำปลาเค็มครับท่านผู้ชม ทำปลาเค็มปลานี้ทำเค็มกินหรอยครับ ปลาตะหลังปลาตะหลังนะครับปลาตะหลังครับท่านผู้ชม ผ่าอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม สวยๆ โอเค ก็จุดนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ผ่าอย่างนี้เลยครับ ก็เอาเหงือกออก สองตัวครับ ตัวที่สองตัวใหญ่เลยครับ นี่อีกตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวดู อ๋อ เดี๋ยวป้านี่ก่อน เปิดกว้าง เปิดกว้างเร็วไงเลย ฮะ เอาแจรถ แล้วก็ล้างครับ แล้วก็ล้าง ล้างเสร็จ เดี๋ยวก็ใส่เกลือครับ ล้างน้ำผ่านก่อนนะครับ ตอนนี้ปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่เกลือครับ เดี๋ยวจะแช่ไว้1คืน โอเค เดี๋ยวเรามาใส่เกลือพร้อมๆ กันมา นี่ครับวิธีใส่เกลือ กับวิธีใส่เกลือครับ ก็ โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตากครับท่านผู้ชม ตากแดด ล้างตากแดดนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ปลาเค็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แช่ไว้1คืน เดี๋ยวพรุ่งนี้แดดออก เดี๋ยวค่อยมาตาก ถ้าแดดไม่ออก เราไม่ต้องตากนะครับ ถ้าแดดออกดีๆ เรามาตาก ล้างไว้ ล้างแล้วก็ตาก เดี๋ยวก็ต่อแห้งเอามาทอดทานได้เลยนะครับ รอชมคลิปหน้านะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ